สวัสดีครับพบกับผม kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Otaku Adventure part ที่ 2 แล้ว <laughs> หลังจากตอนที่แล้วเราเลือกนั่งรอเหมยต่อไปสุดท้ายรอจนแก่ตาย โอ้แย่จัง เอาละทีนี้เราจะมาเลือกอีกอันหนึ่งก็คือเราจะใช้เซนส์ของตัวเอง ฉันเข้าใจแล้ว เธอไม่กลับมาหรอก เอ้ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนหลอก ทำไมสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้นเสมอเลยนะ ฉันทำอะไรผิดพลาดไปอะไปเลยทีเดียว อ๋อ บูคือเสียงอะไรเสียงดนตรีเหรอ อ๋อ เอ๊ะใครเนี่ย ต้องการทิชชู่ไหม เหมยเธอกลับมาแล้วเหรอ อ่ะไม่ใช่เหรอ ท่านครับขออภัยด้วยคือผมไม่ใช่เหมยหรอก เอานายเองเหรอโถ่เอ้ย งั้นก็เช็คบิลได้เลยครับกระซิกกระซิก ช่างมันเถอะ ยังไงนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น ฉันก็แค่อยากจะต้องการแฟนสาวสักคน แต่ฉันก็ต้องกลับมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว อ๋อ ฉันไม่ต้องการแฟนสาวแล้ว ฉันน่าจะไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อหาน้ำกินสักขวดหนึ่ง ไป โอ้โหสถานที่แห่งนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรอ่ะ บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายเลย โอ้โหนึกว่าลุงตู่ <laughs> ยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ขอผมดูก่อนนะ โห ให้เลือกซื้อเลยเหรอ มีตังค์อยู่200ต้องซื้ออะไรเผื่อไว้ดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่า อ่ะแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณที่ใช้บริการ ผู้บรรยายมา และก็มีหญิงสาวเดินออกมาจากข้างนอก อุ๊ย โอ้โห คนนี้ก็น่ารักเธอเป็นใครกัน หญิงสาวที่สวมหมวกเบเล่และเสื้อเชิ้ตสีขาวเดินเข้ามา ผิวพรรณและใบหน้าของเธอนั้นดูเปล่งประกายและเปล่งปลั่งเธอมีพลังงานเป็นตัวชูโรงอย่างแท้จริงเลยอ่ะ โอ้ผู้หญิงอะไรน่ารักและสวยเป็นบ้าเลย เดี๋ยวนะ เธอมองมาที่ฉัน มองที่ฉันจริงๆเหรอ ฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหพระเจ้า นี่เราจ้องกันราวกับเรากำลังคบกันอยู่เลยนะเนี่ยโอ้ ฉันควรทำยังไงดี ทำไมเธอเอาแต่จ้องมองหน้าฉันอย่างนี้ เธอ ไม่อายสักหน่อยเหรอ แต่เธอทำให้ฉันรู้สึกอายนะ ทำยังไงดีทำยังไงดี หรือฉันควรจะพูดอะไรบางอย่างกับเธอเอาละ ช้อย <laughs> ช้อยน่ากลัวมากแต่ละอัน ถามชื่อของเธอหรือว่า บอกเธอว่าฉันเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีหรือว่าสารภาพความรู้สึกไปเลย โอ้โห เริ่มจากถามชื่อก่อนก็แล้วกัน สวัสดีครับผม ชื่อ kiwi24 ให้ผมเรียกคุณว่าอะไรดีครับ จุดจุดจุดเอ้า ไม่ตอบ โอ้ นี่มันน่าอายเป็นบ้าเลย ฉันไม่น่าอ้าปากเลยน่าจะอยู่เงียบๆแบบโอตาคุนั่นแหละ ไฟบนเพดานมันสั่นอยู่อะใช่ไหม ล่วง แย่แล้ว ระวังระวังหลอดไฟตกมันกำลังจะตกโดนหัวเธอแล้วเฮ้ยหลบแล้ว ฉันจะทำยังไงดี ผลักเธอออกไปหรือว่าไม่ทำอะไรเลย อ่ะลูกผู้ชายผลัก ระวัง โอ้โหร้องซะ <laughs>
侬做啥？
ทำอะไรอ่ะก็ช่วยเธอนะสิ
侬跟人哪个恶应啦？想卡油是伐？
นี่พูดจีนเหรอ คุณนี่โรคจิตวิปริตคุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เอ้ยเดี๋ยวต้องเสียงผู้หญิงเอาใหม่ <coughs> เอ๊ะ โรคจิตวิปริต แกคุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไร ก็เพราะไอ้หลอดไฟนั่น
都。
หลอดไฟเหรอ โอ้พวกเธอสองคนโอเคไหม ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ผิดเสียงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โอ้ฉันขอโทษด้วยนะแล้วฉันจะซ่อมมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ขอโทษจริงๆนะ ครับโอเคครับ
谢谢侬。
เนี่ยขอบคุณ ด้วยความยินดีครับ <laughs> ก็ในเมื่อคุณโอเคแล้วก็ดี เออโอ๊ย เอ่ม โอเคไหมครับเนี่ย
脚
ข้อเท้าของฉัน
脚好像别着了。
ฉันคิดว่าข้อเท้าฉันแพลงแล้วล่ะค่ะ มันเบี้ยวแล้ว เอา แล้ว ผมต้องทำยังไงแล้วเนี่ย พาเธอกลับบ้านหรือว่าให้ฉันเลียข้อเท้า <laughs> ใครมันจะไปเลียเท้าลูกจะบ้าเหรอ ไปกลับบ้าน พากลับบ้านพากลับบ้าน คุณน่าจะข้อเท้าแพลงนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมเดินไปส่งเอง
好像是有点别着了。
ก็แค่เคล็ดนิดหน่อยเอง
侬搀我到门口头休息一下就好了。
งั้นก็ช่วยพาฉันออกไปข้างนอก ก็แล้วกันนะคะ โอเคครับโอบไหล่ผมเอาไว้นะครับโอบตรงนี้เลยมา <laughs>
现在好像好点了，谢谢侬啊。
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีแล้วล่ะค่ะขอบคุณ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกคุณต้องการจะให้ผมพาไปส่งที่บ้านไหมครับ จุด
不用了，我屋里近来些。
ไม่อะฉันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองไม่ต้องโถ่เอ้ย
我自家回去就好了。
ฉันจะกลับเอง แต่ข้อเท้าแพลงแบบนั้นมันก็คงจะเดินขึ้นบันไดไม่สะดวกนะครับ
我住个地方有电梯的。
ฉันมีลิฟต์ <laughs> โอเคครับแล้วผมจะติดต่อคุณได้ยังไงล่ะครับจะติดต่อเลยเหรอ เอ๊ะ โทษทีโทษที คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยครับ ฉันก็แค่อยากจะแนะนำตัวเฉยๆ ผมชื่อ kiwi24 ก็แค่เป็นโอตาคุธรรมดาธรรมดานะครับ
现实？
โอตาคุเหรอ โอ้ใช่แล้วครับโอตาคุ ก็เป็นประพวกที่อยู่บ้านเล่นเกมหรือไม่ก็ต่อ figure และดูอนิเมะอะไรแบบนั้นนะครับ จุดๆๆอีกแล้ว แบบนี้ไม่ดีแน่เลยฉันไม่คิดว่าการที่ฉันพูดแบบนี้จะเป็นความประทับใจที่ดี
叫我老婆就好了。
เรียกฉันว่าไวฟุ <laughs> เดี๋ยวไวฟุนี่มันเป็นศัพท์โอตาคุไม่ใช่เหรอ ไวฟุ อย่าบอกนะว่าเธอก็เป็น ไวฟุเธอก็เป็นโอตาคุ What อะไรนะครับ
伊拉讲，㑚搿种人侪欢喜叫人家老婆啊。
ฉันได้ยินมาว่าพวกโอตาคุชอบเรียกผู้หญิงว่าไวฟุ ไวฟุนี่ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดก็คือย่อมาจากคำว่าไวครับ ที่เป็นภรรยาประมาณนั้น
是伐？
หรือไม่ใช่เหรอ <laughs> มันก็ถูกของคุณนะเฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
搿么，我我先回去了，有缘再会吧。
เอาล่ะฉันต้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย ครับผม โอเคครับ คุณไวฟู
拜。
<laughs> บาย นี่มันสถานการณ์อะไรกันเนี่ย มันแปลกชะมัด ยังไงก็ตามมันไม่สำคัญแล้ว ฉันคงจะไม่ได้เจอเธออีกแน่นอนเลย นี่ก็สายแล้ว ฉันไปหาที่ที่ฆ่าเวลาดีกว่า อ๋อ ใช่ มีอยู่ที่หนึ่งนี่นะ ที่ฉันไม่ได้ไปมานานแล้ว ลุยกันเลยดีกว่าปะ ที่ไหนอะ โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย โอเคครับ สำหรับ part ที่ 2 ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่ามันยาวมากเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์รอติดตามตอนต่อไปได้เลยจ้า